ขายตัว10แพง
ตื่มอยู่บ่นี่
อยู่
<laughs> ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณแม่วิและก็แม่ซี่เนาะทีมงานทุกคนอยู่ฝั่งไทยเนาะที่เมตตาสาวดวงให้เงินสาวดวงมาซื้อบล็อกในมื้อนี้เนาะสาวดวงก็ดีใจร้ายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวดวงดีใจ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเมื่อสุขุสุขคนเนาะ เพราะว่าฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับสาวดวงอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยพ่อสาวดวงมื้อนี้ก็ยังอยู่เฮือนอยู่เนาะมื้อนี้ก็ยังบ่ได้ไปไสเนาะพี่น้องโดยมื้อนี้สาวดวงก็ถ่าดินบล็อกเนาะถ่าเพิ่นมาส่ง8โมงจะหน่อยเพิ่นสิมาส่งดินบล็อกเนาะโดยสาวดวงก็ได้โทรสั่งลายมือเลยเนาะพี่น้องแต่ว่าบล็อกมันผลิตนำบ่ทันเนาะ แล้วก็อีกอย่างก็บ่มีคนผลิตเนาะโดยแล้วก็เมื่อนี้เพิ่นว่าหาการสิได้มาส่งเนาะพี่น้องเนาะโดยสวยจังหน่อยเพิ่นก็สิมาส่งให้ หลังจากที่เฮาอันเพิ่นมาส่งบล็อกแล้วเนาะสาวดวงก็สิออกไปหา อยู่ทางเตาถ่านพุ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มีแผนว่าสิพากันไปวัดมหาโศกเนาะมื้อนี้เนาะก็ไปกันหลายคนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะโดยตอนนี้ก็ถ่าดินบล็อกเพิ่นมาส่งก่อนเนาะโดยไปติดตามรับชมนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยเนาะตอนนี้รถบล็อกก็ได้มาส่งแล้วไปทีทำห้อยแล้วเนาะ400ก้อน เจ๊บ่ได้มาหน้าเหมือน <laughs> มาถึงลูกน้อง อันไปถามรายห้านอยู่ได้เมื่อวานนี่ก็แถวลักแปดก็บ่มีบล็อกขาย
มาวานนี่แหละ มาส่งวานนี่พอดีเลยจับ
โดย
คนแรกเลยนะนี่
แม่นบ่
เอาบล็อกงวดตัวนี้
ปีนี้เพิ่นบ่ให้เฮ็ดเฮือนหักคือว่า มีแต่คนเฮ็ด <laughs> โดยเพิ่นห้ามเพิ่นแฮ่งพากันเฮ็ดเนาะ
คนนี้ก็หลายเลยปีนี้ ขายดีนะ
โดยอยู่ไสก็บ่มีบล็อกส่ง
ขายตัว10แพง
ตื่มอยู่บ่นี่
อยู่
<laughs> บล็อกนี่เพิ่นมาส่งวานนี่บ่ โอ้โดยโดย คือได้ยินเจ้ว่าสั่งมาแต่เซโนผู้บ่ มื้อนี้อากาศร้อนแต่เช้าเนาะมื้อนี้เนาะ 400ก้อนเนาะ
มันยังมาแห้งไปไหนเด้อ
โดย
เอาหากระเห็ดมาใหม่ๆเลย
อาสิตกแหละ บ่เป็นหยังยังอีกดนอยู่ดอกเพื่อสิก่อ <laughs> วางไว้แถวละหาบ่อ้าย
หัวละ50
โอ้โดย
50ก็
เอาไว้ใกล้ๆบ่อนสิเฮ็ดเอาไว้ใกล้เพื่อสิโย่มาทางนี้อีก
เงินใหม่ป่ะ
อันเฮือนเก่าตัวนะ เอาก็เฮือนครัวออกซื่อๆหั่นน่ะ บ่มีบ่อนดังไผเด้ บ่เอาขึ้นสูงก็ได้อ้ายลามออกมาสิ ย่านตกใส่อันคนดื้อๆอันนี้ เห็นยังบัดนี้ เอามาเพิ่นสิจับเด็กน้อยนะ มาแม่มาแม่ลูก มาเด้อเพิ่นจับเด้อ ย่านเสียง เสียงพ่อเฒ่าเพิ่นเจาะนะ <laughs> มิดมิดพ่อเฒ่าเศร้าแล้ว สิแล้วเลยเนาะตอนนี้ แล้วแล้วโดยตอนนี้เพิ่นก็ส่งบล็อกให้เฮาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเฮาก็สิถามราคาเพิ่นเท่าใดเนาะอ้ายเนาะ
ก้อนหนึ่ง 4,000 กีบ รวมเป็นเงิน400 ก้อนก็1,600,000 กีบ
โดยเดี๋ยวเฮาสิมอบเงินให้เพิ่นเนาะให้อ้ายอันนี้จับกล้องให้เฮาหน่อยเนาะ เนาะเป็นเงินจำนวนอยู่1,600,000เนาะมอบให้เพิ่นเนาะให้บินกัน1,600,000ก้อนหนึ่ง4,000เนาะจำนวน400ก้อนเนาะพี่น้องเนาะโดยขอบใจเด้ออ้ายเด้
จ้าจ้าจ้าขอบใจขอบใจขอบใจ
อ โดยเนาะบัดนี้บอกกามาส่งเฮาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยเฮาก็ได้สั่งเพิ่นได้หลายมื้อเลยเนาะมื้อนี้เพิ่นหาก็มาส่งเพราะว่า บล็อกขาดทั้งช่วงนี้เนาะในตลาดก็บ่มีเนาะสะดวกถามหลายห้านเนาะบ่มีเนาะบล็อกขาดโดยอันนี้ก็สะดวกได้เป็นคนแรกเลยเนาะก็สั่งได้มานี่ก็4มื้อเลยเนาะพี่น้องเนาะโดยก็ จำนวน400ก้อนเนาะก้อนหนึ่ง4,000ก็ รวมทั้งหมดก็เป็น1,600,000กีบเนาะ1,600,000กีบเนาะโดยก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแม่วิและก็แม่ซี่เนาะทีมงานทุกคนอยู่ฝั่งไทยเนาะที่เมตตาสะดวกให้เงินสะดวกมาซื้อบล็อกในมื้อนี้เนาะสะดวกก็ดีใจร้ายเนาะพ่อแม่พี่น้องเออสะดวกดีใจจนเว้าสิบ่ออกเลยเนาะโดยก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแห้งเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้อย่าให้บ่ให้มีเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้แม่ได้สิ่งนั้นเนาะโดย หน้าที่การงานก็ขอให้เจริญเจริญเด้อแม่เด้อบ่ให้ของบ่ให้ค่าให้เจริญก้าวหน้าไปตลอดเนาะ โดยลูกก็ดีใจแล้วมื้อนี้ที่แม่ให้ลูกมาในมื้อนี้เนาะก็กลับคืนไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุเนาะโดย สะดวกก็ดีใจเนาะเว่าบ่อยากออกเลยเนาะก็ ขอบคุณขอบคุณเนาะแทนครอบครัวทุกคนเนาะโดยมื้อนี้ก็บ่มีไฟอยู่คือเก่าเนาะพี่น้องก็มีแต่สะดวกกับนาบากับน้องอนนท์เนาะ สาวดวงถ่ายคลิปแล้วสะดวกก็สิออกไปเตาถ่านพุ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เนาะโดยมื้อนี้ก็มีแผนกันว่าสิไปวัดมหาโศกเนาะทาง สาวแสงส่วนเนาะพี่น้องเนาะก็สิไปหาน้องอ้อแล้วก็น้องโม่พร้อมน้องมื้อนี้เนาะโดย สะดวกก็ดีใจเนาะว่าบ่ออกเลยเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณแม่เพิ่นหลายๆเนาะ โดยดินบล็อกก็มาสูตรนี้ก็บ่ยังงามปานใดเนาะเพราะว่าเพิ่นหากะผลิตใหม่ๆเนาะโดยมันยังแห้งบ่คักเนาะพี่น้องเนาะโดยบัดนี้แม่เพิ่นซื้อให้สะดวงแล้วสะดวงก็ สิได้เฮ็ดเฮือนครัวเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่ายามใดสะดวงสิได้ก่อเนาะก็ถ้าเฮามีเงินซื้อหินซื้อทรายพู้นแหละเนาะ ซื้อปูนเนาะเพราะว่าช่วงนี้สะดวงก็ยังบ่มีเงินเนาะก็ สิให้น้าบ่าวเฮ็ดแต่หลังคาให้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดหลังคาเฮือนครัวเนาะเพราะว่าเฮาย้านฝนตกเนาะเฮาก็สิต่อออกทาง หัวเฮือนเลยเนาะก็ออกมาเนาะสองห้องเนาะห้องน้ำเฮาก็แล้วห้องหนึ่งยังห้องหนึ่งเนาะโดยมื้อนี้นะบ่าวกา ต่อท่อเข้าห้องน้ำเนาะเพราะว่าสิทุบพาตัวเก่าออกเนาะเมื่อวานนี่ก็ทุบยังบ่แล้วเนาะเพิ่นสิต่อกอกก่อนเลยเพิ่นจะสิทุบอีกเนาะโดย อันนี้ก็เป็นสภาพเนาะบ่อนสาวดวงดังไพ่หนึ่งเขาเนาะแต่ละมือเนาะ ห้ามั่งเฮือนไม้ลงเลยฮะบ่มีบ่อนดังไพ่หนึ่งเขาเนาะ โดย ทางนั้นก็กองไม้เฮาเนาะ อันนี้ก็ ยังบ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะก็466ในเด้อมื้อนี้เด้อโดย อันนี้ก็เป็นกองไม้เฮาเนาะกองไม้ที่สิเฮ็ดเฮือนครัวอะไรเนาะ ก็สิหาเอาว่าตัวใดเฮ็ดได้เฮ็ดบ่ได้เนาะเฮ็ดหลังเฮือนครัวแล้วเฮ็ดโครงหลังคาแล้วก็สิให้แม่สะดวงเขามาแกะออกไปเนาะโดยตัวใดใส่ได้ก็ เฮ็ดเนาะตัวใดใส่บ่ได้ก็ ไว้ดังไพ่หนึ่งเข่าเนาะพี่น้องเนาะโดย สังกะสีก็สิเอาสังกะสีเก่าเนาะเฮ็ดเฮือนครัวสะดวงเนาะหลังเฮือนครัวนี่แหละเนาะโดย ไม่ก็ ส่วนน้อยเนาะที่ใส่ได้เพราะว่ามันอนามืดเลยเนาะพี่น้องเนาะปวกกินมืดเลยเนาะ โดย นี่เนาะปวกกินมืดเลยบางไม้ก็อ่อนๆเนาะเพราะว่า ไม้แต่โดนแต่นานเนาะ นี่ก็สังกะสีเก่าเนาะ โดย อันนี้ก็ตะนางเนาะตะนางนี่ก็ฮอดแต่นี่เนาะ <laughs> เรือน่ะก็มีแต่สังกะสีเนาะโดย บัดนี้สะดวงกับสิจบคลิปเพียงเท่านี้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องกับฝากให้พ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้สะดวงในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สะดวงให้คลิปต่อไปเนาะโดยขอบบุญขอบคุณ FC สุขุสุคนเนาะที่เบิ่งคลิปสะดวงแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะขอให้ FC สุขุสุคนซื้อได้ขายมาเนาะเฮงเฮงรวยรวยๆเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะโดย บัดนี้สะดวกกับสิจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี